เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถ SUV รถครอบครัว 7 ที่นั่งมานำเสนอเพื่อนๆ 1 คันนะครับผม คันนี้คือ Honda CRV G3 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ปี 2007 จดทะเบียนปี 2008 รถตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ 2.4 K24 เบาะคนขับปรับไฟฟ้าขับเคลื่อน 4 ล้อเดิมๆจากโรงงาน รถสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ช่วงล่างจัดการเก็บให้ใหม่ ยางจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย สีสันที่มีริ้วรอยจัดการเก็บเรียบร้อย พร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบเรียบร้อย เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ สีสันโดยรวมผมให้ไปเลย 95% เงาฉ่ำสวยงามทั้งคันครับผม รถขับขี่ดีนะครับ เกียร์ ออโต้เปลี่ยน smooth นะครับ ไม่มีกระตุกนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน ยางจัดยางปี 24 ทั้ง 4 เส้นให้เลยสวยๆ ใสๆ แบบนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ พวงมาลัยมี cruise control มีแอร์แบ็กมี multifunction ต่างๆ รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเบาะคนขับจะปรับไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ ภายในเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดตัวเบาะมีแอร์แบ็กที่เบาะด้วยนะครับผมแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนข้างๆแอร์แบ็กที่เบาะนะครับอยู่ในสภาพที่ดี พวงมาลัยสภาพดีไม่ลอกแต่อย่างใด เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 280,000 กว่ากิโล ก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี 2008 ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการคุณครูนะครับ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการครูนะครับผม อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ส่วนด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดครับผมนะฮะเบาะด้านหลังก็สามารถพับราบลงมาได้ตามสไตล์ Honda CRV อยู่แล้วครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะครับผม รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆครับตัวรถไม่มีการชนแต่อย่างใดครับผม แผ่นกันสัมภาระยังอยู่นะฮะ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับแอร์โอกาสมีมาให้ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างมีมาครบครับตัวรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอุดเจาะแก๊สแต่อย่างใดนะครับไม่มีการกระแทกหนักแต่อย่างใดนะครับผมรถโดยรวมมีเสน่ห์พร้อมใช้งานกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผมนี่นะฮะ รถรุ่นนี้นะครับรองรับ น้ำมัน E20 นะครับเบนซินเดิมๆจากโรงงานเลย E20 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์97 เติมได้หมดทุกกลุ่มเบนซินที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆคานเดิมนะครับผมไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มแห้งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Honda CRV นะครับผมคอนโซลต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดี เล่มมีครบเอกสารพร้อมโอนนี่นะฮะผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีการสกปรกแต่อย่างใดเราจัดการสปาให้แล้วนะครับ Honda CRV มีมากี่คันก็ไม่เคยจะพอขายนะครับ มาแป๊บเดียวไปมาแป๊บเดียวไป เป็นรถ SUV ที่น่าใช้งานราคาไม่แพงปัจจุบัน ราคาไม่แพง 200,000 บวกลบนิดหน่อย คือราคาไม่แพงออกห้าง1ล้าน4แสน กว่าบาทนะครับ1ล้าน4แสนกว่าบาทสำหรับตัวท็อปแบบนี้นะครับผมปัจจุบันอยู่ในราคา 200,000 บวกลบก็ถือว่าไม่แพงนะครับ น่าใช้งานนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองสภาพสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนผมบอกเลยนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพสวยมากๆ ใส่กิ้งๆเลยนะครับผมเอาไปใช้งานเนี่ยมีความสุขแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วย ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยดูได้อยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านขอบคุณครับ